สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางสถิติหวยที่ออกวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ย้อนหลัง สามสิบ ปีด้วยกันค่ะ พร้อมกับเลขออกบ่อยนะคะ แล้วก็เลขออกบ่อยแยกตามหลักในช่วงท้ายคลิป มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย เพื่อเป็นแนวทางของงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะว่าแนวทาง อ่างวดนี้เลขอะไรจะมาบ่อยกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเลขออกบ่อยค่ะ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้นะคะ ก็ภายใน สามสิบ ปีก็ยังไม่มีชุดข้อมูลไหนที่ออกซ้ำกันเลยเนาะ อันนี้ก็ลองมาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ค่ะสำหรับชุดสามตัวพิกัดบน ส่วนต่อมาค่ะออกอาจจะเป็นเลขออกบ่อยรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ รางวัลที่หนึ่งหรือเลขบน ออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลข เก้าสี่ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสองครั้งก็จะมีประมาณดังนี้ค่ะ อันนี้เป็นชุดสองตัวพิกัดบนออกทั้งหมดสองครั้งภายใน สามสิบ ปีนะคะ ก็สามารถมาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางข้อมูลได้ค่ะ ส่วนต่อมาออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้ค่ะ อันนี้ก็ภายใน สามสิบ ปีออกทั้งหมดหนึ่งครั้ง สองตัวพิกัดบนนะคะ เมื่อเรานำมาแยกตามหลักค่ะ เรามาดูหลักร้อยกันก่อน เลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสามมาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหก เลขเจ็ด เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้า ไม่เคยมาเลยในส่วนของหลักร้อยนะคะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นหลักสิบ เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ เลขห้า เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง มาทั้งหมดหนึ่งครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด ไม่เคยมาเลยในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะหลักหน่วย เลขหนึ่งเลขหกมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขสามเลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้ง รองลงมาค่ะเลขเก้าไม่เคยมาเลยในส่วนของหลักหน่วย ต่อมานะคะจะเป็นเลขออกบ่อยรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือเลขล่างออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลขหนึ่งเจ็ด สองเก้า เจ็ดห้า ต่อมาค่ะออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดข้อมูลสองตัวเลขล่างด้วยกันเนาะออกทั้งหมดภายในสามสิบปีค่ะทั้งหมดหนึ่งครั้ง เมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักสิบกันก่อน เลขหนึ่งเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขห้าเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะหลักหน่วย เลขเจ็ดเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะเลขหกเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์ไม่เคยมาเลยนะคะในส่วนของหลักหน่วย ก็อันนี้เป็นสถิติหวยนะคะที่ออกวันที่สิบหกมิถุนายนค่ะถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยเนาะส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ